บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเดือนพฤษภาคม 2568 5 กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม ในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ครับ 5 กลุ่มคนนี้คุณจะถูกยกเลิกบัตรและไม่ได้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับก็คือเงินสิทธิ์ต่างๆที่คุณได้รับในเป็นประจำเนี่ยจะโดนยกเลิกไป เพราะคุณไปอยู่ใน 5 กลุ่มคนนี้ดังนั้น มาดูกันครับว่า 5 กลุ่มคนนี้จะเป็นคุณหรือเปล่า ถ้าคุณต้องการที่จะเข้าไปอยู่ใน 5 กลุ่มคนนี้นะครับ คุณกำลังเล่นกับไฟนะแล้วมีโอกาสที่คุณจะโดนยกเลิกบัตรได้นั้นต้องระวังครับ 5 กลุ่มคนนี้มีอะไรบ้างมาดูกันครับว่ากลุ่มไหนบ้างที่จะโดนยกเลิกบัตร ง่ายๆครับถ้าคุณไม่อยากจะโดนยกเลิกบัตรไม่อยากจะเสี่ยง ก็อย่าไปอยู่ใน 5 กลุ่มคนนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า อย่าไปทำตาม 5 กลุ่มคนนี้เพราะว่า 5 กลุ่มคนนี้เคยโดนยกเลิกบัตรมาแล้ว ถ้าคุณไม่อยากจะโดนเหมือน 5 กลุ่มคนนี้ก็อย่าไปทำตามนะครับโอเค กลุ่มแรกครับที่เคยโดนยกเลิกบัตรไปแล้วนะครับคือกลุ่มแลกเงินสดนะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับไปแลกเงินสดไม่ว่าจะเป็นเงิน300บาทซื้อสินค้าเงินซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ หรือจะเป็นเงินในส่วนของการเดินทางก็แล้วแต่ เงินอะไรก็แล้วแต่ครับที่รัฐให้ใช้ในบัตรสวัสดิการเนี่ยไม่สามารถนำไปแลกเงินสดได้นะครับโดยไม่ว่าคุณจะทำด้วยกรณีที่ว่ากลุ่มคนที่แลกเงินสดเนี่ยก็คือ ไปตกลงกับร้านค้านะครับแล้วก็ไปทำการแลกเงินสดแบบนี้เนี่ยคือการกระทำที่รัฐเนี่ยไม่ชอบนะครับไม่สนับสนุนให้ทำเพราะว่าเงื่อนไขของโครงการวัตถุประสงค์โครงการครับต้องการให้คุณไปใช้ ซื้อสินค้าที่รัฐกำหนด รัฐก็เลยไม่ให้แลกเงินสดตั้งแต่ต้น ถ้าหากว่าเขาจะให้ซื้ออะไรก็ได้นะครับเขาก็จะให้แลกเงินสดนะแต่ทีนี้เนี่ยเขาไม่งั้นเขาก็ต้องให้เงินสดไปแล้วนะครับเขาให้เป็นสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการก็เพราะว่าต้องการจะกำหนดครอบคลุมนะครับให้คุณซื้อสินค้าในสิ่งที่ซื้อได้เท่านั้น นั้นการแลกเงินสดครับ ทั้งกลุ่มคนแลกเงินสดที่ไปใช้แลกกับร้านค้าก็จะโดนทั้งหมด โดนตัดสิทธิ์ นะคนใช้สิทธิ์ก็โดนตัดสิทธิ์การใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการร้านค้าก็โดนใช้สิทธิ์ เป็นร้านเข้าร่วมบัตรสวัสดิการนะก็จะโดนตัดสิทธิ์ออกไปเลย ดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับนี่คือข้อที่1ครับกลุ่มแลกเงินสดทั้งกลุ่มคนใช้สิทธิ์ที่ไปแลกเงินสดและกลุ่มร้านค้าที่รับแลกเงินสด นะ กลุ่มที่2ครับที่เคยโดนตัดสิทธิ์กันไปก็คือกลุ่มใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดนะครับ อย่างเงินที่เข้าทั้งหมดนะครับของทางภาครัฐเนี่ยก็จะมี3เงินใหญ่ๆนะเงินเดินทาง เงินก๊าซหุงต้ม แล้วก็เงินซื้อสินค้า เงินซื้อสินค้าเนี่ยก็คือ300บาทใช่ไหมเงินก๊าซหุงต้มก็คือ80บาทต่อ3เดือนเงินเดินทางคือ750บาท ไอ้เงินซื้อสินค้าก็คือต้องซื้อสินค้าก๊าซหุงต้มก็ต้องก๊าซหุงต้มเดินทางก็ต้องเดินทางต้องอยู่ในช่องของเขาไม่สามารถที่จะใช้ผสมได้เช่นบางคนเนี่ยเอาเงินเดินทางไปซื้อก๊าซหุงต้มเดินทางไปซื้อสินค้านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำยากแต่ถ้าเกิดทำไปก็จะผิดกฎ แล้วก็เงินซื้อสินค้าเนี่ยบางคนเอาไปเดินทางซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ทำกันเพราะว่าเดินทางใช้ไม่ค่อยหมดนะครับแล้วเงินซื้อสินค้าก๊าซหุงต้มอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนทำเงินก๊าซหุงต้มเนี่ยมาเดินทางก็ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ที่เห็นกันเยอะนะครับและโดนกันเยอะคือเอาก๊าซหุงต้มมาซื้อสินค้าเพราะว่าเป็นเงิน80บาทแล้วมันมีแนวโน้มที่จะทำได้เพราะว่าบางร้านเนี่ยที่เขาขายซื้อสินค้าร้านธงฟ้าเขามีก๊าซหุงต้มจำหน่ายด้วยแล้วหากเป็นเช่นนั้นนะครับการกระทำแบบนี้เนี่ยจะโดนนะร้านค้าจะโดนได้แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีส่วนน้อยที่จะเป็นอย่างนั้นแต่มีคนโดนเพราะเงิน80บาทนะครับทำให้เสียสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปเลย ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระวัง ที่จะไปเผลอทำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่คุณจะ โดนกันได้เนี่ยก็คือเกิดจากการที่ร้านค้าครับมาเป็นคนมาเสนอส่วนใหญ่ร้านค้าจะเป็นข้อเสนอที่เขามาบอกสนใจไหมที่ จะเอาเงิน80ตรงนี้เนี่ยที่จะเสียไปบางทีไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาแลกซื้อสินค้าได้ร้านค้าเขาจะช่วยบอกคุณแบบนี้เนี่ย ซึ่งการช่วยอย่างนี้คือการช่วยที่ผิดนะครับเพราะว่ามันทำให้คุณทำผิดกฎ ทำให้คุณใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิด และเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับก็จะทำให้ รัฐมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการครับจะทำให้โดนยกเลิกบัตรไปได้ นี่คือกลุ่มคนที่เคยโดนนะคนที่เคยโดนกันเนี่ยก็คือ โดยเงื่อนไขคือที่เขาโดนกันคือโดน ในการหุงต้มเนี่ยไปซื้อสินค้ากัน นะครับการโดนกันตรงนี้เยอะ นั้นเนี่ยต้องระวังนะนี่คือกลุ่มที่2ที่เคยโดน ยกเลิกบัตรนะครับกลุ่มที่3ที่เคยโดนยกเลิกบัตรครับคือกลุ่มที่ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราและเบียร์เนี่ย อันนี้เนี่ยคือกลุ่มสินค้าที่รัฐกำหนดครับว่าเป็นกลุ่มสินค้าที่ห้ามซื้อ สุราแอลกอฮอล์เบียร์เป็นเครื่องดื่มนะครับที่ ก็สามารถดื่มได้นะเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้เนี่ยสิทธิบัตรสวัสดิการเขาต้องการให้คุณนะครับไปใช้ซื้อพวกสินค้าอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งและพวกนี้ที่มีประโยชน์นะครับสบู่ยาสีฟันยาสีฟัน ถ้าหากว่าคุณเอา เงินของบัตรสวัสดิการเนี่ยไปซื้อสุราเบียร์นะครับเนื่องด้วยอาจจะร้านค้าเนี่ยเขาเอามาขายเอามาจำหน่ายก็จะทำให้โดนได้ดังนั้นเนี่ย ก็ง่ายๆครับอย่าไปใช้ ในกลุ่มสินค้าเหล่านี้ครับ ก็จะไม่โดนละ ก็อย่าไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์นะครับเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าร้านจะมาเย้ายวนให้นั่นนะครับก็อย่าไปเข้าร่วมนะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณต้องการจะสุราเบียร์จริงๆนะครับก็นำเงินสดไปซื้อตรงนี้ก็ง่ายๆวิธีที่แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ ไม่โดนนะครับสำหรับกลุ่มซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ครับ ก็จะไม่โดนยกเลิกบัตรถ้าคุณไม่ไปซื้อของเหล่านี้ กลุ่มที่4ครับคือกลุ่มซื้อบุหรี่ยาสูบ เพราะห้ามซื้อ บุหรี่ยาสูบนะครับมีการข้อกำหนดเหมือนกับสุราเบียร์เลยนะครับเป็นสินค้าที่ห้ามซื้อในการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นหากคุณต้องการจะซื้อบุหรี่ยาสูบครับ แล้ว ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าอย่า ซื้อบุหรี่ยาสูบเพราะว่ามันจะโดนได้เพราะถ้าหากว่าคุณต้องการสูบบุหรี่ยาสูบเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้เอาเงินสดไปซื้อบุหรี่ยาสูบมีการกำหนดเอาไว้ครับว่าถ้าหากว่ารัฐตรวจเจอเนี่ยก็จะทำให้โดนยกเลิกบัตรได้ คุณอาจจะมองว่าเอ้ยมันจะเป็นอะไรนะครับแต่จริงๆเนี่ย ถ้าหากว่าเขาทำกันเยอะๆนะคนทำกันที หลายๆหมื่นหลายๆแสนคนเนี่ย รัฐจะสูญเสียเงินตรงนี้เยอะเลยซึ่งมันไม่ตรงวัตถุประสงค์โครงการนะก็ช่วยเขาหน่อยเขาให้คุณใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับช่วยเหลือคุณสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเนี่ยคุณก็ช่วย หน่อยนะช่วยกับทางภาครัฐหน่อยครับว่า ใช้ให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่โดนนะครับนี่คือกลุ่ม ข้อที่กลุ่มคนที่4นะครับที่เคยโดนยกเลิกบัตร กลุ่มคนที่5ที่เคยโดนยกเลิกบัตรก็คือกลุ่มที่ฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับทางร้านค้า ใครที่เคยฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไว้กับทางร้านค้าเนี่ยตรงนี้คุณต้องพิจารณานะครับว่าถ้าเกิดรัฐยังไม่สุ่มตรวจแล้วมาเจอคุณเนี่ยจริงๆคุณยังแก้ตัวทันก็คือเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ฝากไว้คืนมาเพื่อจะไม่โดนนะแต่ส่วนใหญ่แล้วคนก็ไม่ค่อยทำกันเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย เป็นบัตรประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญของส่วนบุคคลก็ไม่ควรฝากไว้กับใคร แต่ถ้าหากว่า บางคนเนี่ยอาจจะไปฝากไว้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังเลยกลุ่มฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านค้าตรงนี้ ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะถ้าหากว่าคุณไปฝากไว้แล้วรัฐตรวจเจอก็จะโดน ดังนั้นเนี่ยต้องไม่ฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยไว้กับทางร้านค้าก็จะไม่โดน ใน5กลุ่มคนนี้คุณอาจจะมองว่าโอ้มันจะโดนได้ยังไงนะครับบอกเลยว่ารัฐเขามีการสุ่มตรวจทุกๆเดือนนะครับรวมถึงในก่อนที่จะถึงพฤษภาเนี่ยก็จะมีการสุ่มตรวจ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบการใช้สิทธิ์ของประชาชนนะครับ คนว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นอย่างไร ซึ่ง ถ้าหากว่าแจ็คพอตมาตรวจเจอคุณใน คนที่ไปทำอยู่ใน5กลุ่มคนนี้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้มีผลทำให้โดนยกเลิกบัตรได้นั้นต้องระวัง อย่าไปอยู่ในกลุ่มเหล่านี้เท่านั้นเองก็จะไม่โดนยกเลิกบัตรแล้วนะวิธีแก้ก็คือแบบนี้ครับ ก็อันนี้เนี่ยเอามาฝากทุกท่านครับเพื่อไม่ให้พลาดกันนะเพราะว่ามีคนเคยโดนจริงๆนะผมก็เป็นห่วงทุกท่านนะเวลาจะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการก็ใช้ให้มันถูกต้อง ไม่ให้มันเกิด ผิดเงื่อนไขโครงการแล้วก็โดนยกเลิกบัตรไปแม้ก็เสียโอกาสแย่เลยครับ โอเคนี่ก็คือ5กลุ่มคนนะครับที่จะโดนยกเลิกบัตรในเดือนพฤษภาคม นะ ก็ถ้าหากว่าคุณไม่อยากโดนยกเลิกบัตรก็อย่าไปอยู่ใน5กลุ่มคนนี้เลยนะเพราะว่ามีคนเคยโดนแล้วจริงๆนะครับนี่คือข้อมูลสำคัญที่ฝากทุกท่านแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมมีเงินเข้าต่างๆนะครับหลากหลายรายการเลยก็ติดตามกันได้นะครับเข้าไปดูในช่องได้นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากกัน